เช้าสดชื่นนะครับผมก็ มาถึงก็ฝนตกเลยตกหนักมากด้วยนะครับผมนะก็ยังดีนะครับผมเพราะว่าฝุ่นมันเยอะเหลือเกินนะก็ให้ตกมาบ้างแล้วก็ทำให้อากาศเนี่ยสดชื่นกันมา reset กันนะน่าเดินออกไปข้างนอกมากเลยนะครับผมโอเคก็ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมแล้วก็ อย่าลืมนะครับผมที่ แชร์กันด้วยนะโอเคป่ะแล้วก็ใครที่อยากจะเข้ามาคุยเรื่องของ Bitcoin เรื่องของคริปโตอะไรอย่างนี้นะผมก็ในไลน์กลุ่มผมย้ายมาในไลน์กลุ่มแล้วDiscord นี่ก็ไม่ค่อยได้คุยกันแล้วนะครับผมคือว่า รู้สึกมันจะยุ่งยากนิดนึงนะครับผมสำหรับคนอื่นๆที่เข้ามาใช่ไหม ก็ลิงก์จะอยู่ใต้ description นะผมมีทั้งห้อง signal แล้วก็ห้องพูดคุยปกตินะครับผมคือห้อง signal เนี่ยคนที่เทรดใน Bitget เท่านั้นนะครับผมนะโอเคป่ะ จบนะ แล้วก็ใครที่อยากสนับสนุนของผมกาวคริปโต /join ตรงนี้ได้เลยนะครับผมหรือโอนตรงนี้ได้เลยนะครับผมส่วน Bitget เนี่ย ก็สามารถสมัครได้นะครับผมผ่านลิงก์ของผมได้เท่านั้นนะ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าผ่านลิงก์ของผมเนี่ย แน่นอนว่าในอนาคตเนี่ยจะมีสิทธิ์นะในการเล่นเกมในการนู่นนี่นั่นโอ้สารพัดนะผมเป็นกิจกรรมใน Bitget เนี่ย เยอะมากๆเลยนะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยก็สมัครผ่านลิงก์ผมซะนะโอเคป่ะแล้ววิธีการใช้งานนะผมก็เหมือนเว็บอื่นๆนั่นแหละ แล้วก็ มีพวกแบบ Copy Trade มามีทั้ง Spot ด้วยนะคือ Copy Trade เนี่ยมี Spot ด้วยนะ คือที่อื่นเนี่ยไม่มีแต่ที่เนี่ยมีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมี strategy แล้วก็ grid bot อะไรเงี้ยแม่งมีครบหมดเลยนะครับผมแล้วก็มีcopy trade นี่ด้วย future ด้วยนะครับผมแล้วใครที่อยากจะลองไปใช้ดูก็สามารถไปลองใช้ดูได้นะครับผมก็ มาคุยมาพูด กับผมได้นะเรื่องนี้อ่ะโอเคก็เมื่อวานนะผมมีการประกาศค่า CPI มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มีการดึงขึ้นดึงลงกันบ้างก็อย่างที่ผมว่าไว้นะครับผมอ่ะโอเค หลังจากวันแห่งความรักแดงเดือดกันนะครับผมก็ บอกได้เลยว่าตอนนี้เนี่ยผม มันมาชนแนวต้านซึ่งแนวต้านเนี่ยก็เป็น แนวต้าน retest ที่ผมว่าไว้ตั้งนานแล้วนะผมก็จูบสวานเลยเชียร์ แล้วก็หลังจากที่มันขึ้นมาจากแนวรับข้างล่างใช่ป่ะขึ้นไปปื๊ดเนี่ยเส้นแดงๆเส้นเขียวๆขึ้นไปแล้วก็กลับมาแดงอะไรเงี้ยก็ ประมาณเนี้ยมันไม่มีอะไรมากนะครับผมโอเคในภาพรวมนะผมก็ยังมองว่ามันเป็นการ retest อยู่นั่นเองนะผมซึ่งโซนเนี้ยโซน retest ที่ผมตั้งไว้เนี่ย มันก็ พอขึ้นมาเสร็จปุ๊บลงต่อนะผมลงต่อไป ลงบริเวณแถวแนว support นั่นแหละนะครับผมซึ่ง ถ้าผมมองกันไว้แล้วนะครับผมมองไว้เป็นในลักษณะแบบนี้นะครับผมก็คือ เวลามันพุ่งขึ้นไปใช่ไหมลงมาอย่างนี้ใช่ไหมลง กินปุ๊บลงเสร็จปุ๊บขึ้นมา test แล้วก็ลงต่อตรงนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งเป้าที่ผมมองไว้คือ 21,000 นะ คือต่ำสุดเนี่ย 21,000 ห้ามหลุดนะครับผมถ้าเกิดว่ามันยังไม่หลุดตรงนี้นะครับผมก็ เนี่ยเป็นขึ้นอีกเวฟหนึ่งนั่นเองนะครับผมนี่ประมาณนี้เนาะ โอเค ดูในทางฝั่งของ4 ชั่วโมงนะครับผม4 ชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็นว่า เมื่อคืนเนี่ยมันก็มีการลากลงตลกตลกขึ้นไปนะครับผมแล้วก็พุ่งขึ้นไป2แนวต้านเลยทีเดียวนะครับผมก็ปื๊ดเข้าไปแล้วมาชนแนวต้านใหญ่ แล้วกลับลงมาใช่ไหมอันเนี้ยคือน่าจะขึ้นต่อนิดนึงนะครับผมขึ้นปุ๊บนะ ไปขึ้นแถวๆบริเวณสัก226นะครับผมแล้วก็ล่วงลงไปใช่ไหมแต่สำหรับคนที่เล่นสั้นนะผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร แนวนี้เท่าไหร่เนาะ โอเคก็ตามนั้นนะครับผมก็แนวสั้นเนี่ย อาจจะขึ้นไม่ถึงตรงนี้ก็ได้นะอาจจะขึ้นแค่ตรงนี้แล้วก็ลงไปจบลงแถวๆบริเวณประมาณ211 210อะไรเงี้ยนะครับผมเนี่ยประมาณเนี้ย นั่นเองนะก็เป็น A B C กันไปนะครับผมก็เป็น collective wave เนาะ อ่ะโอเคผลจากการประกาศค่าเงินเฟ้อนะผมก็ ยังไม่ได้มีอะไรมากนะครับผม ยังไม่มีอะไรมากใช่ไหม ก็ยังไม่ได้ค่อยเปลี่ยนแปลงอะไรเท่าไหร่นะผมดู หุ้นเองเนี่ยก็ปิดตัวเขียว ปิดตัวเขียวก็สวยสวยดีนะ สวยดี ส่วนทองนะครับผมก็ยังเป็นขาลงอยู่เหมือนเดิม นะครับผมก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงซึ่งถ้ามองกันไปแล้วเนี่ย น่าจะลงไปอีกหน่อยนึงนะครับผมช่วงประมาณสัก 1,810 อะไรเงี้ยแถวๆเนี้ยนะครับผม ช่วงนี้คนก็เริ่มที่จะเขาเรียกว่าไงอะหาซื้อทองในการเก็บแล้วใช่ไหม ก็ประมาณเนี้ยนะครับผมก็เป็น collective wave เฉยๆนะครับผมก็คือช่วงนี้จะเป็นการ sideway ค่อนข้างที่จะกรอบใหญ่นิดนึงนะครับผมสำหรับทอง สำหรับตัวที่เราสนใจณเวลานี้นะครับผมก็คือBNB นะครับผม BNB เนี่ยก็บอกได้เลยว่าตอนนี้โดนฝัดอย่างแรงกล้าเลยทีเดียวนะครับผมก็เจอกับ แนวต้านตรงนี้นะครับผมแนวต้านตรงนี้ลงมาเสร็จปุ๊บยังไม่ได้เจออะไรที่ บาดเจ็บล้มตายกับ BNB เลยนะครับผมก็เพียงแค่เปลี่ยนเจ้าในการทำ stable coin เฉยๆไม่มีอะไรนะครับผมเนี่ยก็หลังจากที่เจอแนวรับใช่ป่ะขึ้นมาแนวต้านเสร็จแล้วลงไปต่อใช่ไหมก็ มันมีมุมแนวนี้เหมือนกันนะผมก็คือว่า ถ้าเกิดว่าลงมาบริเวณนี้ขึ้นชนอาจจะลงตรงนี้ก่อนอีกหนึ่งรอบนะครับผมนี่ก็เป็น corrective ก็เป็น sideway ของมันเรื่อยเปื่อยนะครับผมก็ยังไม่ได้มีอะไรที่ไปไกลเท่าไหร่นะครับผมก็เป็นตลาด sideway เนาะ ยังไม่จบนะครับผมหมี แต่ว่ามันเหมือนเป็นการพักตัวเพื่อสำหรับในการรอขึ้นรอบหน้ามากกว่านะครับผมใครที่ยังไม่ได้เก็บของก็เก็บไปบ้างนะครับผมคนที่เล่นสั้นเนี่ยก็ ดูแนวรับแนวต้านแล้วก็วิเคราะห์กันอย่างดีนะครับผมซึ่ง ผมมีห้องวิเคราะห์อยู่แล้วนะครับผมห้อง signal เนี่ยของ Bitget ใช่ไหม สำหรับคนที่เทรดใน Bitget เนี่ยผมจะดูแลเป็นพิเศษนะครับผมนะโอเคป่ะใครที่ไม่ได้เทรดใน Bitget เนี่ยผมก็ คุยกันทั่วไปนะครับผมอ่ะโอเค ตัวต่อไป AVAX นะครับผม AVAX นี่ก็ ถามว่าน่าสนใจไหมช่วง 1 วันtime frame 1 วันเนี่ยก็ยังเป็นขาลงอยู่นะครับผมยังขาลงยัง sideway ยังอยู่ในกรอบแบบเขาเรียกว่าไงเดียจากตรงนี้สู่ตรงนี้อ่ะโอเคก็ยังเป็นกรอบ sideway ที่ค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่นะครับผมเนี่ยก็ยังเป็นการ ถ้ามองกันไปแล้วนะครับผมนี่ลงขึ้นอันนี้ลงประมาณนี้ ก็ถ้าเป้าลงนะครับผมก็จะประมาณ9ดอลใช่ไหม9ดอลถึง10ดอลผมว่ามองว่า10ดอลเนี่ยน่าจะมาถึงนะครับผมนะอาจจะเป็นแบบแนว rising falling wedge ก็ได้นะผม falling wedge ในลักษณะของ time frame ใหญ่เลยทีเดียวนะครับผมก็มีแบบเนี่ยเห็นป่ะ เนี่ยอาจจะลงมาประมาณนี้นะครับผมนะถ้าเราวัดฟิโบดูปื๊ดนี่ขึ้นมาใช่ไหมก็ปรากฏว่าถ้า มันไม่ลงไปเกินกว่า10นะครับผมก็น่าจะประมาณ 12.4 เนี่ยประมาณนี้นะครับผมก็ มีโอกาสอยู่นะครับผมสำหรับ AVAX ใช่ไหมโอเคก็ เดี๋ยววันนี้ เท่านี้ก่อนละกันนะครับผมก็ไปคุยใน ไลน์กลุ่มได้นะครับผมก็มีอะไรถามน่าสนใจอะไรยังไงนะผมก็ พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กันด้วยนะครับผมก็ พรุ่งนี้ยังมีอีกวันหนึ่งนะผมที่เป็นการประกาศค่าต่างๆนะผมแล้วก็มีวันศุกร์อีกใช่ไหม ถ้าผมจะไม่ผิดนะ ก็ประมาณนั้นนะผมก็สัปดาห์นี้ก็น่าจะแดงๆอีกสักเส้นหนึ่งอ่ะน่าจะสวยอยู่นะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันครับผมรักทุกคนครับจุ๊บๆขอให้ได้กำไรด้วย